พี่แอร์นะครับ ตอนนี้เย่อของใหญ่ครับ ตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าเป็นกระโห้หรือบึกนะครับ แม่งโคตรหนักครับ ตอนนี้ครับ พี่แอร์ของใหญ่ครับ ปลาเกมของเราวันนี้ดูคันครับ
ตัวครับ
ดูคันซะก่อนครับ ดูคันครับ โอ้
ตัวครับ
โหงงแม่ง สุดยอดครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมครับ
เสียงลอกด้วยนะครับมันยังไม่ยอมเข้าครับ
ไม่เห็นเลยครับ ตอนนี้10 นาทีผ่านไป
เขายังไม่ยอม
พี่
เสร็จเป็นเทพาครับ เทพาอะไรมากินนะปลากินพืชแล้วครับ
นั่นสิอาหารปลากินพืชของเรา
จะครบวงจรเกินไปหรือเปล่าครับ
ดู
แต่เป็นเทพายักษ์หรือเปล่าครับ
เทพา ใหญ่นะครับ นี่ครับ
หรือว่าระบึกครับ บึ
เทพาใหญ่ครับ
พายักษ์ครับ
เทพาใหญ่ครับ พี่แอร์โอ้พี่แอร์เล่นเทพาใหญ่ครับเล่นกันนานเลยครับ